ในส่วนของ King Cab Black Edition นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ในส่วนของ สี่ ประตู Black Edition เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ราคา สอง รุ่นนี้นะคะ จะแตกต่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าชอบเป็น King Cab Black Edition นะคะ โปรโมชั่นรับรถเดือนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หรือถ้าลูกค้าสนใจเป็น สี่ ประตู Black Edition นะคะ โปรโมชั่นรับรถเดือนนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหยงเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาการขายสยามนิสสันศรีสะเกษสาขากันทรลักษ์ค่ะ วันนี้นะคะหยงจะพามาดูรถพร้อมส่งมอบนะคะ มี สอง คันด้วยกันนะคะ รุ่นแรกของเราก็คือ King Cab Black Edition ค่ะ แล้วก็ สี่ ประตู Black Edition นะคะ ในส่วนของ King Cab Black Edition นะคะ จะเป็นเครื่องดีเซล สี่ สูบค่ะ พร้อมเทอร์โบแบบแปรผันและอินเตอร์คูลเลอร์แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ สี่ ประตู Black Edition ของเรานะคะเครื่องดีเซล สี่ สูบ เทอร์โบคู่และอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด พร้อมโหมด manual นะคะ ในส่วนของ King Cab Black Edition นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ในส่วนของ สี่ ประตู Black Edition เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ราคา สอง รุ่นนี้นะคะ จะแตกต่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ในส่วนของแต่ละรุ่นนะคะ จะแตกต่างอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะได้กระจังหน้าแบบ interlock สีดำนะคะ พร้อมกับคำว่า Navara อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ ส่วนของฝากระโปรงนะคะ เราจะได้ลาย Black Edition ตัวนี้เป็นลายใหม่นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี สี่ ดวง เปิดปิดไฟหน้าได้อัตโนมัติ พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ ซุ้มล้อนะคะ เราจะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ขนาดล้อนะคะจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ทั้งตัวสี่ประตูแล้วก็ตัวแคปนะคะ เราจะได้ขนาดล้อเท่ากันเลยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ส่วนของสี่ประตูและแคปเราก็จะได้เหมือนกันนะคะ บันไดข้างเราจะได้เป็นสีดำค่ะ แล้วก็เบ้ามือจับนะคะ ที่เปิดประตูก็จะได้เป็นสีดำค่ะ เราจะตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ด้านท้ายตัวรถของสี่ประตูนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ ก็จะได้เซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหลัง จะมีโลโก้ของนิสสันอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็จะมีกล้องหลังด้วยนะคะ Black Edition ติดอยู่ด้านหลังด้วยค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature Light ค่ะ ตัวสี่ประตูจะมีคำว่า Navara อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ในส่วนของแคปนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสีดำค่ะ ส่วนคำว่า Navara นะคะ จะเป็นโลโก้อยู่ด้านล่างค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ ปุ่มควบคุมทุกอย่างนะคะ ก็จะอยู่ในพวงมาลัยแล้วนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ เครื่องเล่นเสียงนะคะจะเป็น Nissan Connect สามารถเชื่อมต่อได้ทาง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ ที่ชาร์จแบตของเรานะคะ จะได้ทั้งหมด สาม จุดด้วยกันค่ะ ด้านหน้า หนึ่ง จุดนะคะ ที่ใส่สัมภาระ สอง จุด แล้วก็ด้านหลัง หนึ่ง จุดนะคะ เป็น สาม จุดค่ะ แอร์นะคะจะสามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ เราก็จะได้ที่บังแดดนะคะสองฝั่งด้วยกันเลยนะคะ พร้อมกระจกนะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่แว่นตาด้วยค่ะ แล้วก็จะมีไฟหรี่นะคะ ด้านหน้าสำหรับอ่านหนังสือค่ะ จะทำให้เราไม่ปวดตาด้วยนะคะ ส่วนเบาะของเรานะคะจะเป็นเบาะผ้าค่ะ เบาะผ้าเนี่ยจะทำให้เรานั่งสบายนะคะ นุ่มค่ะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้เบาะหนังนะคะ แจ้งหยงมาได้ค่ะ เราจะมีเบาะหนังให้เลือกหลายลายเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราจะได้เป็นแอร์ด้านหลังค่ะสองฝั่งนะคะ แยกซ้ายขวาได้ค่ะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตด้านหลังนะคะ ของด้านบนนะคะก็จะมีไฟนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังด้วยค่ะ เดี๋ยวหยงจะพาไปดูโปรโมชั่นรับรถของเดือนนี้นะคะ ว่ารับรถอยู่ที่เท่าไหร่ไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ King Cab Black Edition แล้วก็สี่ประตู Black Edition ค่ะ ให้ลูกค้าเลือกใช้งานตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าชอบเป็น King Cab Black Edition นะคะ โปรโมชั่นรับรถเดือนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หรือถ้าลูกค้าสนใจเป็น สี่ ประตู Black Edition นะคะ โปรโมชั่นรับรถเดือนนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านไหนที่สนใจทักมาที่ข้อความเพจนิสสันกันทรลักษ์หรือจะโทรมาเบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หรือจะทักมาหาหยงโดยตรงก็ได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า แปด แปด ค่ะ ไอ ดี LINE นะคะหยงยี่ หนึ่งขีดสองค่ะ อี พี หน้าอยากให้หยงรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ